สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมา present เรื่องระบบไฟฟ้าในสนามบินนะคะ ระบบไฟฟ้าในสนามบิน หมายถึง ระบบไฟฟ้าต่างๆ ในสนามบินที่เป็นสัญลักษณ์ประกอบด้วย โคมไฟฟ้าสนามบิน และอุปกรณ์ต่างๆ ในสนามบิน ที่เป็นเครื่องช่วยในการมองเห็นของนักบิน เพื่อให้การนำเครื่องบินร่อนลงสู่สนามบิน การนำเครื่องบินวิ่งขึ้น หรือช่วยให้นำเครื่องบินเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งต่างๆ ระบบไฟฟ้าในเขตเครื่องบินคือ การให้บริการพลังงานไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักบินในบริเวณทางวิ่ง ทางขับ และลานจอดได้แก่ เครื่องวิทยุช่วยการเดินอากาศ ระบบไฟฟ้าสนามบิน และอุตุนิยมวิทยา ระบบไฟฟ้านอกเขตการบินคือ การให้บริการพลังงานไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ต่างๆ ได้แก่ ระบบไฟฟ้าภายในและภายนอกอาคาร ซึ่งจ่ายให้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามอาคารต่างๆ เช่น อาคารสำนักงานค่ะ ไฟฟ้าสนามบิน การออกแบบติดตั้งไฟฟ้าสนามบิน ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์หรือมาตรฐานใดมาตรฐานหนึ่งในส่วนของสนามบินพลเรือนโดยทั่วไป และยึดถือมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ การใช้มาตรฐานการติดตั้งไฟฟ้าของประเทศนั้นๆ เป็นส่วนประกอบในการติดตั้งระบบไฟฟ้า เช่น กฎการเดินทางไฟฟ้า การเลือกขนาดไฟฟ้า และท่อร้อยสายไฟฟ้า การร้อยสายไฟฟ้าในท่อร้อยไฟฟ้าเป็นแสงสว่างจากไฟฟ้าค่ะ หนึ่ง Approach Light การนำเครื่องบินเข้าสู่แนวทางวิ่งและลงแตะพื้น ทางวิ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากค่ะ และมักจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วย ดังนั้นจึงมี Approach Light เป็นสัญลักษณ์ไฟแสดงให้เห็นถึงแนวของทางวิ่งจากระยะไกล สอง Runway T O Definition Light หรือเรียกย่อว่า อาร์ ที ไอ แอล เช่น แสดงจุดเริ่มต้นของทางวิ่งสำหรับ Non-Precision Approach Runway เพื่อเพิ่มความเด่นชัดให้ ที โอ หรือสำหรับที่ซึ่งไม่สามารถติดตั้ง Approach Light ได้ สาม Runway T O Light และ T O Ring Bar Light เป็นสัญลักษณ์ไฟแสดงจุดเริ่มต้นของทางวิ่ง สถานที่ติดตั้ง Runway T O Light ให้ติดตั้งโคมเป็นแนวตั้งฉากกับ Runway Center Line ห่างจาก ที โอ ออกมาแนวนอกทางวิ่งไม่เกิน สาม เมตรค่ะ สี่ Runway Edge Light เป็นสัญลักษณ์ไฟแสดงจุดสิ้นสุดของทางวิ่ง กรณีที่จุดเริ่มต้นของทางวิ่ง เป็นจุดสิ้นสุดของทางวิ่งอีกด้านหนึ่ง สามารถใช้โคมเดียวกับ ที โอ Light ได้ค่ะ ห้า Runway Edge Light ไฟทางวิ่งเป็นไฟแสดงให้เห็นถึงขอบของทางวิ่ง หก Runway Center Line Light ใช้กับ Precision Approach Runway แสดงให้เห็นแนวกึ่งกลางของทางวิ่ง ตรงนี้เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ หนึ่ง นางสาวสุภัทราซับวีค สอง นางสาว Ni Sa เจริญรัตน์ สาม นางสาวธมนมันไล่รามันค่ะ ข้อมูลตรงนี้ได้มาจากสนามบินดอนเมืองค่ะ ดิฉันขอจบรายงาน present เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ